ไอ้เหี้ย Enderman Enderman ไอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว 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 ชิบหายขอจัดการกับ Enderman ก่อนนะ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ Killer Channel วันนี้ก็อยู่กับเกมเดิมอีกแล้วนะครับ นะกับเกม Mine Block นะฮะ โอเค นะ ก็วันนี้ก็มาต่อเลยนะฮะ ครั้งที่แล้วก็ไอ้นี่ไปนะฮะ ครั้งนี้เราจะมาทำอะไรกันดี นะฮะ ก่อนนะฮะ ถ้าเบื่อๆก็ฟังเพลงนะฮะ ตอนนี้ฮะ ผมทำฟาร์มไผ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทำง่ายๆฮะ ก็แค่ปักดิน ปักดิน ปักดินนะ เว้นทีละช่องเท่านั้นนะ นะ ตรงนี้ผมก็ยังสร้างไม่เสร็จ ตรงนี้ผมกะว่าจะสร้างเป็น เอ่ม สร้างเป็นไอ้นี่ฮะ ที่เก็บของฮะ อ่า เฮ้ย มีไก่ มีไก่ เอ้ย มีเป็ด เอ้ย เป็ดหรือไก่วะ ไก่ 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 เออ โอเค ฮึดจุ๊บ โอเค เรียบร้อย นะ ส่วนอีกที่หนึ่งนะฮะ ผมจะสร้างเป็นแบบสะพานนะฮะ ตรงนี้ฮะ โอ้ อาจจะนะ ตรงนี้จะสร้างเป็นแบบสะพานนะ ก่อนอื่นผมจะเอาดินกบไว้ก่อนนะฮะ ดินกบไว้ก่อน ดินกบ ตึ๊ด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  ต้นไม้ยังไม่ ต้นไม้ เฮ้ย ไม้โลขาดนี่หว่า ตายแล้ว เฮ้ย หมู หมู หมูข้าวเนื้อ ข้าวเนื้อ ข้าวเนื้อก่อน ข้าวเนื้อ ข้าวเนื้อ ตายซะ โอเค ไม่ได้เนื้อ ได้เนื้อปะวะ อ๋อ ได้ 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 มีเนื้ออยู่แล้วนะ โอเค เก็บของก่อนนะ จึ๊บ โอเค เรียบร้อย อันไหนอีกวะ เออ ไม่ต้องเก็บแล้ว กลับบ้านก่อน หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวหัวใจหมด นะ เดี๋ยวหัวใจหมดตายฮะ รีบไปฮะ กลับบ้าน กลับบ้านโดยด่วนนะฮะ อึดจึ๊บนะฮะ โอเค กลับบ้าน โอเค นะฮะ สักครู่หนึ่งนะฮะ เอิ่ม โอเค เดี๋ยวผมตัดไปนะฮะ ตอนที่เตรียมอะไร เตรียมของเสร็จเรียบร้อยนะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมกลับมาฮะ อ่ะ เรามาสร้างคลังเก็บของกันต่อเลยนะฮะ โอเค หลังจากที่ไปกินข้าวกันมานะฮะ อ่า นะฮะ ก็นะฮะ ต้องหาไม้อะ แต่ไม่มีไม้ เดี๋ยวต้องปลูกต้นไม้ก่อนนะฮะ part นี้ก็จะสร้างคลังเก็บของให้เสร็จนะฮะ โดยหาไม้ยากลำบากนะฮะ นะฮะ ฟาร์มไผ่ก็โตนะฮะ ก็หลังไมค์ก็มีไปขุดแร่มาบ้างนะฮะ ก็ได้มาเยอะกันเลยทีเดียวนะฮะ ทั้งแร่อะไรต่างๆมากมาย เยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ เฮ้ย มีไข่ตก อ่า พอเจอไข่ก็ต้องเจอไก่ โอเค ได้แต่ขนมันอะ ทำยังไงให้ได้เนื้อมันนะ ตีแบบไหนล่ะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างนะฮะ อ่า sapling อ่า เอามาเลย เอามาสัก สองอันก่อน โอเค เอามาสักสองอัน เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยนะฮะโอเค ใกล้ถึงบ้านแล้วนะฮะ อ่า ถึงแล้วนะฮะ ปิดประตู เปิดประตู แล้วเราก็ปลูกต้นไม้ ตึก อ่า เรียบร้อย ปลูกต้นไม้ ปิดประตู แล้วเราก็ต้องรออีกนะฮะนะฮะ เอิ่ม นะฮะ เงียบๆก็ฟังเสียงเพลงกันไปก่อนนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราข้ามมันมาเลยนะฮะ โอเค เราข้ามกันมาแล้วนะฮะ ก็ ถ้าเสียงแปลกๆก็เป็นหวัดนะฮะ เราก็รอต้นไม้ให้โตนะฮะ ต้นไม้มันยังไม่โต อ่า เดี๋ยวเราเราจะพาอะไรมาให้ดูนะ โอเคนะฮะ ตอนหลังไมค์เราก็ไปขุดเหมืองมานะ ก็ อย่างที่คุณเห็นนะ เจอทองฮะ ก็ขุดทองมาเลยนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ทอง คนละทองนะ คนละทองอะนะฮะ เจอทองเจอ อะไรวะ เจอทองแล้วก็เจอ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะฮะ เจอทองแล้วเจอเนี่ยนะฮะ อ๋อ redstone เจอทองแล้วเจอ redstone นะฮะ ก็ได้มาเยอะเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มี lapis นะฮะ lapis แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ โทพาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าอ่านเสียงไม่ออกก็ขออภัยด้วยนะ โอเค ได้ทองมาละ เก็บทอง เหลือเหล็กอีกอ่ะ จะต้องเผาเหล็กอีก ถ้ามีเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ต้องเผาเหล็กอีก เผาเหล็ก จึ๊บ โอเค ระหว่างนี้ก็ ฟังเสียงเพลงกันไปก่อนนะฮะ รอต้นไม้โต ผมก็ จะไป ตัดไผ่รอนะฮะ กว่าต้นไม้จะโตนะฮะ ตัดไผ่รอ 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 นะฮะ ตัดไผ่รอเลย ไผ่นี่สร้างอะไรได้นะฮะ ก็สร้างได้ทั้งประตูนะฮะ ประตูแล้วก็ ประตูแล้วก็บล็อกเลยฮะ เป็นบล็อก บล็อกไผ่ฮะ โอเค ขึ้นบันไดไปก่อน ตรงนี้คือคลังเก็บของ ผมจะเอาไผ่มาเก็บนะฮะ ก็คลังเก็บของเนี่ย part เนี้ยจะทำคลังเก็บของตรงนี้ให้เสร็จ สร้างสัก แค่สองชั้นแค่นั้น แล้วก็มีระเบียงออกไปข้างนอกนะฮะ น่าจะดีนะ น่าจะสวย โอเค เก็บไผ่ จึ๊บ นะ เดี๋ยวว่างๆจะมาปลูกฟาร์มนะฮะ ปลูกฟาร์ม ไข่เนี่ยไว้ไหนเดีย ยังไม่เก็บใส่นู้นเดี๋ยว โอเค อ่ะ เรามาตัด ตัด ตัด ตัดเขาเรียกอะไร น้ำตาล ต้น ต้นอะไรวะ เขาเรียกต้นอะไร sugar cane นะฮะ ตัด sugar cane ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวฆ่าหมูกันดีกว่า เอาเนื้อเลย ตอนนี้ขาดแคลนอาหารอย่างยิ่งนะฮะ เพราะมันเกิดใหม่ได้เรื่อยๆอยู่แล้วไอ้พวกนี้นะฮะ ตอนนี้ก็หาน้ำอยู่นะฮะ โอเค โอ้โห ตอนนี้ก็รอต้นไม้โตนะฮะ ต้นไม้ไม่โตสักทีหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องเร่งมันแล้วนะฮะ ต้นไม้นะฮะ เฮ้ย ไม่ได้เรียกเร่งดิ เราต้องขยายพันธุ์ต้นไม้แล้วนะฮะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งมาก่อน sapling เนี่ย อะไร sapling เรียกผิดเลยอะ sapling sapling เออ sapling นะฮะ sapling ปลูกเลยนะฮะ จึ๊บ ขยายพันธุ์นะฮะ โอเค ขยายพันธุ์นะฮะ ขยายพันธุ์นะฮะ ขยายพันธุ์เลยนะฮะ ขยายพันธุ์นะฮะ แล้วก็ขยายพันธุ์นะฮะ โอเค ระหว่างที่รอนะ นะ เดี๋ยวเราก็จะข้ามไปตอนที่ต้นไม้โตเรียบร้อยแล้วนะฮะ จะได้คลิปจะได้ไม่ยาวมากเกินไปน่าเบื่อนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ต้นไม้โตนะฮะ โอเคนะฮะ ก็กลับมาต่อนะฮะ ต้นไม้หลังบ้านก็โตเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดไม้เลยก็แล้วกันนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ก็เงียบๆก็จะมีเพลงเปิดอยู่นะฮะ ฟังไปก็แล้วกันนะฮะ โอเค ตัดไม้ เอิ่ม จึ๊บ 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 อ่า ตึ๊บ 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 โอเค ได้ไม้มาหก ถ้าแปลงเป็น แปลงเป็น wooden plank จะได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ นะ รวมกับของเก่าที่เป็น wooden plank อยู่แล้วก็ ยี่สิบห้า โอเค เราจะไปสร้างคลังเก็บของต่อกันเลยดีกว่านะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เฮ้ย เก็บ sapling ก่อน โอเค ไปไปสร้างคลังเก็บของกันต่อให้เสร็จนะฮะ part นี้จะได้จบๆนะฮะ จะได้ไม่เป็นการน่าเบื่อนะ ก็จะมีช่วงใหม่ของรายการนะ รีสตรีมสดนะฮะ ก็เป็นการสัมภาษณ์นะ หรือสอนวิธีต่างๆนะฮะ ที่ใครยังไม่รู้นะ สอนไปเรื่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นสร้างโฟลเดอร์ซอฟโฟลเดอร์อะไร ซ่อนอะไรต่างๆนะ ก็เตรียมพบกับ live stream สดได้นะ ช่วงต่อไปนะ โอเค เดี๋ยวต้องเดินไกลนะฮะ เราข้ามไปตอนที่เดินไปถึงแล้วก็แล้วกันนะฮะ โอเคนะฮะ เราก็มาถึงคลังเก็บของนะฮะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค เราก็จะมาสร้างคลังเก็บของให้เสร็จนะฮะ นะฮะ คลังเก็บของ คลังเก็บของนะฮะ ก่อนอื่นก็ลึบ โอเค ทำไมมีหมูอยู่ในด้วยวะ อ๋อ ลืมไป ลืม ลืมไปแล้วว่าเราไม่ได้ปิดประตูฝั่งนู้นนะฮะ ก็นะ เฮ้ย อย่าเพิ่งไปดิหมู หมู อย่าเพิ่งไป หมู เฮ้ย อย่าเพิ่งไป มาให้กูฆ่าก่อน กูหิว เร็ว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 เอามานี่ มานี่ เอานี่ มานี่ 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 มา โอเค ได้เนื้อด้วย นะฮะ เฮ้ย ต้นไม้ข้างหลังบ้านโต โตแล้วนะฮะ ต้นไม้ข้างหลังบ้านก็โตแล้วนะฮะ โอเค ตัด ตัดไม้เลยก็แล้วกันนะฮะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะ ตัดไม้นะ ตัดไม้ ตัดไม้เรื่อยๆเลย ตัดไม้เลยนะฮะ ตัดแค่สามต้นพอนะฮะ อีกต้นที่เหลือก็เอาไว้นะฮะ ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติหน่อยนะ ไม่ใช่ตัดแม่งหมดเลย พื้นเรียบๆเปล่าๆนะ ไม่มีอะไรโห นั่นก็โหดเกินไปนะฮะ ควรอนุรักษ์ป่าไว้นะฮะ โอเค สร้างคลังเก็บของให้เสร็จ อืม ไงแพ้บ้า สร้างคลังเก็บของให้เสร็จนะฮะ ฮึบจึ๊บ จึ๊บ เรียบร้อย ชั้นล่างใกล้เสร็จแล้ว ชั้นล่างใกล้เสร็จแล้ว จึ๊บ จึ๊บ โอเค นะฮะ เออ ขอเปลี่ยนเก้าอี้สักพักนึง เออ โอเค ฮะ โอเค เอาไม้ที่ตัดมาเมื่อตะกี้นะฮะ ไปค้าเป็น wooden plank ให้หมดเลย โอเค ได้หกสิบสี่หนึ่งชุด แล้วก็อีกสี่อันนะ มารวมกับเจ็ดนะฮะ ก็จะได้เป็นสิบเอ็ด โอเค แล้วก็สร้างโต๊ะคราฟหนึ่งโต๊ะนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค นะ ได้โต๊ะคราฟมาหนึ่งอันแล้วฮะ เอา sapling ที่เก็บได้เก็บเข้า inventory ไปก่อนนะฮะ กล่องไว้ก่อน เข้าตัว เข้าที่เก็บของไปก่อน โอเค เอาโต๊ะคราฟออกมา ชึบ โอเค แล้วก็เอาโต๊ะคราฟวาง ชึบ โอเค เราก็ ครับ เชสนะฮะ หลายๆอันเลยนะฮะ ประมาณแป๊บหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม เยอะอยู่นะฮะ เราก็คราฟเลยนะ โอเค ใส่มั่วๆก่อน ดูดูดู ได้เชสมาสองอัน แยกออกมาสิ เติม แยกออกมาสิ เติม โอเค สามอันละ เอาอีก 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 เอาอีกสิครับ เอาอีก ชึบ เอาอีก ชึบ หนึ่งใบ อีกหนึ่งใบ ชึบ ชึบ แถวนี้ก่อนจะได้แยกง่ายๆนะฮะ นะ ก็อาจจะลำบากหน่อยนะฮะ part นี้นะฮะ อาจจะยาวด้วยนะฮะ ปึ๊บ โอเค ได้มาอีกหนึ่ง โอเค พอแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็แค่จะสร้างคลังเก็บของให้เสร็จนะฮะ เออ อย่าลืมบันได อย่าลืมบันไดนะฮะ โอเค บันได จึ๊บจึ๊บ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง โอเค บันไดมาละ จึ๊บ เอามาสิ เออ นั่นแหละ ฮึบ โอเค ฮึบ เอามาแปลงไอ้นี่ก่อนนะฮะ ทำเป็นพื้นหลังนะฮะ เผื่อต้องใช้นะ โอเค อ่ะ นะฮะ วางบันไดก่อนเลย ตึบ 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 โอเค เอาเชดวาง กึบ อ่า ชั้นล่างดูเสร็จแล้วนะฮะ โอเค ขึ้นชั้นบน ขึ้นชั้นบนเลยครับ โอเค ไอ ไอเวนเอ้ย มัน มันแหลกนะ ต้องเข้าใจนะ คอมผมไม่ได้แรงขนาดที่แบบ เล่น Assassin Unity ได้นะ ก็ต้องเข้าใจนะ ไม่ใช่มาดราม่าใต้คลิปอะไรแบบนี้ก็ไม่เอานะ โอเค นะ ฮึบ โอเค วางเชดนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ขาดเชดอีกกี่อันนะ ดูก่อน หนึ่ง สอง พอไหมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อัน ขาดเชดอีกสี่อัน เหลือแหลนะฮะ อ่า ขาดเชดอีกสี่อันนะฮะ น่าจะพอนะฮะ น่าจะพอนะ หรือว่าไม่พอวะ ถ้าทางจะไม่พอนะ ต้องลองดูก่อน ได้แค่สามอันนะฮะเชด นะฮะ โอเค ลงไปข้างล่าง ลงไปสิครับ รออะไรอยู่ โอเค เดี๋ยวผมไปตัดไม้สักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวกลับมา โอเคนะฮะ มาต่อเลยนะฮะ ก่อนนะ สร้างเชดต่อ ตอน ตอนแรกไปตัดไม้มานะฮะ ก็ได้มาสิบอันนะฮะ ตัดไปสองต้นนะฮะ ก็ทั้งหมดก็สี่สิบนะฮะ ชักจะหิวแล้วสิฮะ นะ เดี๋ยวกิน อาหารที่ได้มาก่อนนะฮะ เดี๋ยวตายกันพอดีนะฮะ โอเค พอประทังชีวิตได้นะฮะ เกือบตายแล้วไหมล่ะ หิวหิวอยู่ นะ โอเค นะ สร้างเชสต่อนะฮะ โอ้กลางคืนแล้วนี่หว่า กลางคืนแล้วนะฮะ สร้างเชสต่ออีก เร็ว เร็วสิ เร็วสิครับ เอามาสิครับ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะ อ้าว ไม่มาละครับ บั๊กนะฮะ บั๊ก บั๊ก นะ ในจอคุณอาจจะไม่เห็นแต่ของผมเห็นนะ เพราะ Wooden Plank มันมากับเมาส์จริงๆนะฮะ โอเค ได้เชดมาอีกหนึ่งอันแล้วฮะ โอเคนะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนะ ฮึบ ชึบ ไม่ต้องเปิดดีวะ เออ อืม โอเค อ่า ได้เวลาล้อแล้วฮะ เฮ้ย ไม่ต้องล้อดิ แล้วกูจะทำประตูมาอีกอันหนึ่งทำไมวะ อ๋อ ตอนนั้นเราบอกว่าต้อง ทำระเบียง ดูวิวนะฮะ ระเบียงดูวิวนะ โอเค ระเบียงดูวิว ทำไงวะ ระเบียงดูวิว นะ นะ โอเค เดี๋ยวไปเตรียมของก่อนนะฮะ เดี๋ยวกลับมาตอนที่เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะฮะ อ่า นะฮะ นะ ก็มาต่อนะฮะ ก่อนนะฮะ ที่ไปเตรียมของ บางคนบอก พี่พี่โต๊ะค้าก็อยู่ในคลังเก็บของนะ ทำไมพี่ต้องเดินมาที่บ้านด้วยฮะ ก็นะฮะ ก็ที่เดินกลับมาที่บ้านนี่ก็เพื่อจะมานอนนะฮะ มานอนด้วยนะฮะ แล้วก็เตรียมของ เออเออ Enderman Enderman เดี๋ยวแม่งวาร์ปเข้าบ้านมาซวยเลย โอเค ตื่นเช้าก่อน โอเค นะ ออกไปสู่บรรยากาศวันใหม่ เฮ้ย ลืมปิดประตู เฮ้ย เมื่อกี้ก็ได้ปิดไปแล้วไม่ใช่วะ อ๋อ สงสัยแม่งกระตุก โอเคนะฮะ โอเค ไอ้เหี้ย Enderman Enderman เอ้ย ชิบหายแล้ว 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 ชิบหาย ขอจัดการกับ Enderman ก่อนนะฮะ โอเค ตายไปหนึ่งรอบนะฮะ จัดการกับ Enderman นะฮะ ตายไปหนึ่งรอบ นะ โอ้โห สุดยอดเลยนะ แม่งเอ้ย จู่โจมสายฟ้าแลบนะฮะ Enderman นี่ อื้อหือ ตัวอันตรายนะฮะ ผมนี่ไม่ถูกกับ Enderman นะฮะ เจอ Enderman ทีไรตายหลายรอบเลยนะฮะ โอเค เรามาสร้างคลังเก็บของต่อเลยดีกว่านะฮะ จึ๊บจึ๊บ เฮ้ย อย่าตก นั่นไง กูว่าแล้ว เฮ้ย อ๋อ กูเข้าใจแล้ว หรือไม่วะ เอิ่ม ยังไงดี โอเค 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 อ่า สร้างปึ๊ก ไม่ได้ดิ ปึ๊ก ปึ๊ก ต่อเป็นสะพานอย่างนี้ออกไปก่อน <laughs> นะฮะ แล้วก็ขุดตรงนี้ออก โอเค แล้วก็ชึบ อ่า แล้วเราก็ขุด ตรงนี้ออกนะฮะ นะฮะ แล้วก็ เมื่อกี้ตายของตกดีนะ เก็บทันนะ ไม่น่าเลยนะฮะ แม่งเอ้ย ไม่ถูกกับ Enderman นะฮะ วัวร้องอีกอ่ะ โอเค คลังเก็บของใกล้เสร็จแล้วนะฮะ รออีกอึดใจเดียวฮะ อึดใจเดียวเท่านั้นฮะ คลังเก็บของใกล้เสร็จแล้วฮะ วัวก็ร้องยังเลยนะ น่าจะตบเปี้ยงเลย เอาอีก เอาอีก ยังไม่จบ โอเค ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ เนาะ ทึบ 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 เฮ้ย ลืมวางบันได ขุดบันไดออกก่อน โอเค ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วนะฮะ คลังเก็บของก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค ก็คงจะจบไปกันก่อนเพียงเท่านี้นะฮะ ก็วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยฮะ เพื่อความบันเทิงนะฮะ โอเค บ๊ายบาย ไปก่อนนะครับ
Audio Jungle.